สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ยูโรเทปล่าปอนด์เทปล่าและทองคำโบบิคอยนะครับ ประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 เป็นสถาบัน ที่ให้บริการจาก Forex FXpfx-Learning ก่อนอื่นนะครับ วันนี้อาจจะมาช้าหน่อยนะแต่ก็นะจะวิเคราะห์ให้ละเอียดเลยนะครับจะยาวๆเลยนะครับก็ วันนี้นะครับการวิเคราะห์ผมเป็นการวิเคราะห์ผ่านระบบเทคนิคนะครับ ไม่ได้อิงกับโบรกเกอร์ไหนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครนะครับ ก็นะครับการเข้าซื้อเข้าขายนะครับอยู่ที่ท่านพิจารณาทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคมาดูที่ยูโรเทียบดอลลาร์กันบ้างนะครับ ยูโรคู่แรกนะครับ ตอนนี้ราคายูโรเนี่ยมีการดีดขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ดูทรงแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบออกทั้งหมดเลยนะครับแล้วเรามา ดูทั้งหมดพร้อมกันเลยนะครับมาดูที่ กราฟ week เลยนะครับกราฟ week เนี่ยตอนนี้ราคาเนี่ย นะครับ คือราคามีการ rebound ว่าราคาเนี่ยมาชนเส้น trend line ในกราฟ week นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับราคาก็ยังคงอยู่ในกรอบนะครับที่ว่าเป็น sideway นะครับ เป็น sideway ตรงนี้นะครับ sideway down นะครับ ไอ้ขออภัย sideway up นะครับ sideway up ขึ้นลงขึ้นลงนี้ นะครับ อันนี้เรียกว่า sideway up นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมมองว่า ในกราฟ week เนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่น่าซื้อมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการหลุดลงมาได้เนี่ย โอกาสที่จะลงมานะครับต้องหลุดตรงนี้ก่อนนะครับต้องหลุดตรงนี้ก่อน แต่คิดว่ายากนะคิดว่ายากเหมือนกันเพราะว่าราคาเนี่ยถือว่า ค่อนข้างที่จะชนแนวรับแล้วเด้งเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนมือเราโดนไฟอ่ะ นะ ที่กำลังลงมาเนี่ยเป็นมือเราอ่ะแล้วสมมุติว่าแนวรับเนี่ยเป็นไฟสมมติเราโดนไฟปุ๊บเราจะอุ้ยอุ้ยรีบเอามือออกถูกไหม มันก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจำลองเหตุการณ์ให้ดูก็คือว่า เมื่อราคามาชนนิดนิดหน่อยๆนะก็รีบขึ้นแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เห็นเลยคือราคาเนี่ยไม่ได้ลงมาพอดีนะ คืออาจจะเจอ body แต่เห็นไหมว่ายังมีจุดนิดนึงที่ราคาไม่ได้ชนพอดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดนี้นะครับเห็นได้ชัดว่าราคาเนี่ยไม่กล้าที่จะลงเยอะนะไม่กล้าที่จะลงเยอะหรือว่าไม่มีแรงลงที่มากพอด้วยซ้ำนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับมองว่าเดี๋ยวราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะดีดขึ้นมาได้นะแล้วก็ ยังมีกรอบให้เล่นด้วยนะครับยังมีกรอบให้เล่นด้วย กรอบแรกคือตรงนี้ หรือจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ก็เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น กรอบนี้นะครับลุ้นนะครับลุ้นว่าราคาจะดีดไปไหมนะครับแล้วก็ถ้าดูในกราฟวีคระยะยาวแล้วเนี่ยนะครับ ราคานะครับ มองไปต่อแน่นอนนะมองไปต่อแน่นอนแล้วก็ อาจจะขึ้นมาแบบนี้เลยก็ได้นะครับ อาจจะขึ้นมาแบบนี้เลยก็ได้นะครับราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมาที่ 138.2 นะครับใน Fibonacci นะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังตรงนี้นะครับให้ระวังตรงนี้นะครับ โอเคเลยประมาณนี้นะครับสำหรับ ยูโร มาดูที่ปอนด์กันบ้างนะครับ ระยะ กลางๆนะครับในกราฟ day เนี่ยปอนด์ยังถือว่ายังพยายามขึ้นได้นะแต่ก็ยังเรียกว่า ไม่ค่อยมีอะไรที่จะเป็นแรงเท่าไหร่เลยนะครับ ถ้าดูใน กราฟแล้วเนี่ยนะปอนด์ยังถือว่า มองขึ้นได้นะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยมองว่าเป็น sideway นะครับ sideway เลี้ยงตัวออกข้างนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับนะครับ36548นะมีโอกาสที่จะลงมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่หลุดนะครับ เป็นไปได้ว่าปอนด์เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้นะครับเป็นไปได้ว่าจะขึ้นไปได้แล้วก็สามารถที่จะเบรกนะครับ39831ได้นะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังด้วยนะครับให้ระวังด้วยนะครับผม โอเคผมก็ นะขออวยพรให้ทุกท่านนะครับเล่นปอนด์ให้ได้นะครับเพราะว่าปอนด์ถือว่าเป็นเส้นตายแล้วสำหรับข้างล่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าหลุดนะครับก็ลงมานี่นะครับลงมานี่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่หลุด รอตั้งฐานนะครับรอตั้งฐานรอ Sto ด้วยนะครับรอ Sto ด้วยเพราะฉะนั้น ก็รอไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรแต่ถามว่าใน1ชั่วโมงเนี่ย เล่นได้ไหม1ชั่วโมงเดี๋ยวผมลบให้หมดเลยนะครับ1ชั่วโมงเนี่ย1ชั่วโมงเนี่ยเราต้องดูว่าตัวของ กราฟเนี่ยเป็นยังไงนะครับตัวของกราฟเป็นยังไง ถ้าตัวของกราฟเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้มันก็ถือว่าขึ้นลงขึ้นลงนะครับแล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับตัว body เนี่ยตรงนี้ก็กำลังขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้เนี่ยสามารถซื้อได้เพราะกำลังเบรกขึ้นมานะครับกำลังเบรกขึ้นมาแล้วก็เป้าหมายเนี่ยระยะสั้นคือตรงนี้ นะครับระยะยาวนะครับคือตรงนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับปอนด์ มาดูที่ทองคำกันบ้างนะครับถ้าดูทองคำเนี่ยผมเอา Bollinger Band เข้ามาด้วยนะครับ Bollinger Band ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ย ขึ้นลงนะครับในกรอบของ Bollinger Band นะครับก็จะเป็นข้างบนนะครับแล้วก็ข้างล่างแล้วก็ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีเส้น ที่สัมพันธ์กันพวก moving average ต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของ RSI นะครับ Sto แล้วก็ MACD หรือ MACD นั่นเองนะ MACD โอเค คราวนี้เนี่ย ถ้าดูตาม indicator เนี่ยราคาเนี่ยมองว่ายังพักตัวนะครับยังพักตัวในกรอบนะครับแล้วก็ ผมโดนหลอกกิน stop loss ไปหลายรอบแล้วนะครับก็เราเศร้าเลยนะเศร้าเลยนะเพราะว่า ราคามันถ้าจุดสำคัญเลยนะถ้าเราเปิดไม่ดีนะเราเปิดไม่ได้ ยอดของมันเนี่ยนะครับจุดที่จะโดนกิน stop loss เนี่ยมีสูงมากเลยนะมีสูงมากเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณจะต้องดูว่าราคานะครับ เป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าราคานะครับ มองขึ้นได้นะครับมองขึ้นได้ราคาก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นไปได้นะครับในการสวิงในกรอบแค่นี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า แรงซื้อนะครับน้อยมากนะครับแรงซื้อน้อยมากคือสังเกตไหมว่าราคาเบรกไปได้นะเบรกไปได้ก็ถูกตบเบรกไปได้ก็ถูกตบเนี่ยสำคัญเลยว่าโอกาสที่ราคา ยังแรงซื้อยังไม่มากพอที่จะไปได้ที่จะเบรกกรอบที่ ตรงสีขาวนี้ได้เนี่ยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่ารอให้ราคาเบรกไปให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยตามหรืออย่าเพิ่ง ซื้อในตอนที่ราคาอยู่กึ่งกลางของกรอบนะครับแล้วก็อาจจะรอดูว่าถ้าราคามาเลียข้างๆนะครับมาลงมาเลี้ยงนะครับมาเลียพื้นข้างล่างเนี่ย หนึ่ง ตรงเส้นขาวเนี่ยนะครับแนวรับเส้นขาวเนี่ยนะคุณอาจจะเข้าซื้อได้นะครับคุณอาจจะเข้าซื้อได้แล้วก็รอดูสัญญาณกับตัวของ indicator ด้วย นะครับ ก็ ถ้ามาดูกราฟเปล่านะครับกราฟเปล่าผมก็จะเอา indicator ออกหมดเลยนะครับแล้วก็มาดูที่ ตัวในกรอบนะครับตัวในกรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้นะ มีโอกาสมากที่ราคาจะเบรกนะครับจะเบรกแล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปที่ข้างบนนี้ นะครับแล้วก็จุดเก่าเลยข้างบนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น รับต้านหลักๆของมันคือตรงนี้กับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ วาดรูปให้ดูนะครับ จุดเก่าคือตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ นี่คือรับต้านที่สำคัญเลยนะครับที่สำคัญเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมองว่ามีโอกาสที่จะเบรกไปได้นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้แล้วก็ลุ้นนะครับลุ้นกรอบอีกกรอบหนึ่งด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เบรกลง หลุดนี่ลงต่อแค่นั้นเองนะครับผม โอเคครับประมาณนี้นะสำหรับทองคำ มาดูที่ Bitcoin กันบ้างนะครับ Bitcoin วิเคราะห์ยากมากนะต้องบอกว่าวิเคราะห์ยากมากแล้วก็ราคาลงเยอะมากนะ Bitcoin นะครับ แล้วก็เป็นไปได้ว่า Bitcoin มีโอกาสที่ราคาจะลงต่อนะครับลงต่อมาแล้วก็สามารถที่จะหลุดได้นะครับแล้วก็ Bitcoin ยังมองว่า จุดนี้นะครับจุดนี้ ถือว่ามีโอกาสที่ราคาจะลงนะครับจะลงมาตรงนี้ นะครับจะลงมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมดูก่อนว่า Bitcoin จะสามารถไปได้ไหม ถ้าเกิดว่าราคาเบรกที่ข้างบนนี้นะครับเบรกที่ข้างบนนี้ได้นะครับ ราคาจะขึ้นมาที่ตรงนี้ <coughs> ขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเบรกไม่ได้นะครับ คิดว่าเบรกได้นะเพราะว่าราคาไม่ทำจุด low ใหม่นะครับคิดว่าเบรกได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเบรกไม่ได้จริงๆนะครับราคาจะต้องลงมา อย่างน้อยนะครับต้องเกินแท่งนี้ ต้องเกินแท่งนี้ นะครับต้องเกินแท่งนี้เพราะฉะนั้น จะให้ดีเลยอ่ะจะให้ดีเลยนะต้องเกินตรงนี้ อย่างน้อยต้องเกิน 23.6 ในฟิโบนัชชีด้วยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการทำ low ใหม่แล้วนะครับไอ้ไส้นี้ผมไม่ค่อยอิงเท่าไหร่นะครับไส้นี้ไม่ค่อยอิง ผมอิงตัว body เนาะโอเค แต่ถ้าเกิดเบรกไปได้ก็ ยืนตรงนี้ได้ก็ซื้อตามได้ละนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะสำหรับ Bitcoin ทองคำปอนด์และยูโรนะ เจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ